ครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับคันนี้ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูแล้วก็จะปล่อยในวันนี้คันนี้จะเป็น เอฟ ซี จากอำเภอบ้านกรวดนะครับเป็นของพี่ออนอุมานะ เอฟ ซี จากบ้านกรวดโดยรถที่พี่ออนอุมาเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินก็จะเป็นสีนี้เลยก็เรียกได้ว่าคนที่ชอบบรอนซ์เงินเป็นคนที่ขยันหนักเอาเบาสู้นะเป็นสีของความร่ำรวยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้กลมๆนะครับตัวนี้มันนอกจากมันให้ความสวยงามหรูหราแล้วหน้าที่ของมันคือยังบังคับทิศทางของแสงให้เป็นเส้นตรงนั่นเองแล้วก็เจ้าตัวไฟ daylight นะครับตัวนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้รถคันอื่นสังเกตเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในตอนกลางวันนะแล้วก็เจ้าตัวไฟตัดหมอกนะครับเกรด Z เกียร์อัตโนมัติคันนี้มันมาพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกอันใหม่นะก็มันจะเป็นสีเทาแบบนี้นั่นเองแล้วก็ไฟตัดหมอกของมันนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี เรียกได้ว่าโอ้โห สวยงามหรูหราน่าใช้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเหตุก็ไม่ต้องใช้นะแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยมันต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้แหละเออย้ำนะต้องใช้ไฟเลี้ยว <laughs> ให้ไปแล้วต้องใช้นะครับเดี๋ยวยึดคืนนะตัว เกรด Z คันนี้นะครับเขาสามารถติดตั้งชุดสเกิร์ตของ X Series ได้นะครับ X Series หมายถึงต้องติดตัวสูงนะตัวเตี้ยก็ไม่น่าจะติดได้แหละพี่ต่ายว่าตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นของเจน สองพันยี่สิบสอง นั่นเองด้วยความหรูหราของเขามันมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับสองชั้นเป็นสี two-tone อ่าด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างเป็นสีโครเมียมแล้วก็มันให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากขึ้นตรงที่ มันมีเจ้าตัว Kevlar ด้านข้างให้ด้วยเห็นไหมพวกรถแข่งพวกรถอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบติด Kevlar กันนะครับก็อาจจะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็แรงขึ้นมั้งแต่มันก็คงไม่เกี่ยวนะ <laughs> อันนี้ครับสัญลักษณ์ของ Isuzu ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวหนังสือ Isuzu ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นสีโครเมียมด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของเขานะครับด้วยความที่มันเป็นตัวรถขับเคลื่อนสองล้อยกสูงนะครับสไตล์มันก็จะเหมือนตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นแหละรูปลักษณ์ภายนอกของเขาก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับแล้วก็เจ้าตัวลายล้อแม็กซ์มันก็จะเป็นแม็กซ์สปอร์ตขนาดสิบเจ็ดนิ้วสีบรอนซ์เงินระบบความปลอดภัยนะครับถึงเป็นตัว cab ก็เถอะแต่มันก็จัดอยู่ในตระกูลตัวท็อปนะมันจึงมีระบบ ช่วยควบคุมการทรงตัวโอ้โหชอบมากๆนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันนะครับออกตัวในทางลาดชันเราได้เห็นบ่อยแหละเออขึ้นไปตามห้องตามห้างอะไรเงี้ยจังหวะรถติดนะครับกำลังขึ้นเนินอยู่ดีๆเอ้าพวกเบรกซะอย่างนั้นซึ่งระบบตัวนี้มันจะช่วยเราออกตัวได้อย่างสบายแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวล้อแม็กซ์ของเขานะครับมันจะมาพร้อมกับล้อแม็กซ์ลายสปอร์ตสีบรอนซ์เงินตัวนี้มีน็อตล้อให้ทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วก็จานเบรกของเขาหรือว่าดิสเบรกที่เราคุ้นหูคุ้นตากันเนี่ยเออ มันก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะ ข้อดีของการมันที่มีขนาดใหญ่ก็คือมันช่วยให้เจ้าคันนี้เบรกได้อย่างมั่นใจนะครับ ระยะเบรกสั้นลงแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง ยางที่ให้ไปมันเป็นยางที่ดีไหมก็ต้องบอกว่ามันเป็นยางบริสโตนดีไหมล่ะเออก็ขึ้นชื่ออันดับต้นๆเลยแหละของโลกนะเออไม่ใช่ของประเทศนะของโลกด้วย เบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น สอง ห้า ห้า หก ห้า สิบเจ็ด นั่นเองไม่มียางในนะครับตัวนี้เป็นยางเรเดียน ระบบการสะเทือนถึงมันจะเป็น cab ก็เถอะแต่ว่าด้านหน้ามันก็จะเป็น coil spring นะครับบันไดข้างก็อย่างที่พี่ต่ายบอกไปตัวนี้มันเป็นบันไดข้างสี two-tone ถูกติดตั้งมาจากโรงงานแหมให้อารมณ์ที่เท่และสปอร์ตจริงๆเลยนะแกราคาแค่ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทแต่ให้มาเยอะเกินนะครับตัวกระจกมองหลังของเขามันจะมาพร้อมกระจกมองข้างเออก็ไปมองด้านหลังนั่นแหละมันจะเป็นสี two-tone นะด้านบนมันเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านล่างมันจะเป็นสีดำแล้วก็มันก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยเรียกได้ว่าเห็นแบบเกือบรอบทิศเลยทีเดียวนะแล้วก็ อันนี้มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander นะครับหรูหรามากๆเลยทีเดียวตัวเกรด Z นะไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือธรรมดานะครับมันจะมาพร้อมกับ ตัวใบปัดน้ำฝนแบบ built-in อันนะหันไปชะงักเมื่อกี้เจอขี้นกแม่อุตส่าห์จอดอย่างดียังมีขี้นกอีกก็เดี๋ยวไปเช็ดเอานะครับเดี๋ยวลูกค้ามาเช็ดเอาอันนี้เขาก็ทำความสะอาดเขา ดึงออกมันไม่ร่อนมันไม่ร่อนมันไม่ร่อน <laughs> มันไม่เกลี้ยงกันแหละนะครับเนี่ยอันนี้ก็มีการติดกันสาดไปเรียบร้อยติดฟิล์มเรียบร้อยจานรองมือเปิดใส่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ตัวเกรด Z นะตัวมือจับของเขาเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมมาจากโรงงานเลยคือไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะโครเมียมมันมีแต่ว่าพี่ต่ายให้จานรองมือเปิดไปตัวสัญญาณการขโมยมีมาให้นะครับแล้วก็ ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างเนาะตัวกระบะของเขาด้วยความที่มันเป็นรถกระบะที่มีแคปนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ก็เรียกว่าการบรรทุกไม่ได้น้อยไปกว่าเจ้าตัวกระบะตอนเดียวสักเท่าไหร่เลยนี่เรามาดูมิติของกระบะของเขามันทั้งกว้างทั้งยาวทั้งลึกมากๆเลยแถมใส่กระบะ liner เข้าไปนะครับนี่มันจึงทำให้โอ้โหออกไปพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับสติ๊กเกอร์มหามงคลอันนี้ก็ต้องมีให้อยู่แล้วนะขาดไม่ได้เลยมันจะมีเบอร์โทรของเซลล์ด้วยไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้าเจ้าตัวนี้ก็มีมาให้ครบเลยทีเดียวตัวล้อด้านหลังนะครับมันก็จะเหมือนด้านหน้านั่นแหละทั้งแม็กซ์ทั้งยางขนาดเดียวกันต่างแค่ระบบเบรกเท่านั้นตัวด้านหลังมันจะเป็นดรัมเบรกนะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบการสะเทือนที่มันเป็นเจ้าตัวแหนบแหนบสามแผ่นด้านบนนี่ยาวๆเขาเรียกว่าให้ความนุ่มนวลจริงๆนะด้านบนแล้วก็ถ้าบรรทุกเจ้าสองตัวล่างก็รับน้ำหนักกันไปมีโช้คมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ช่วยให้นุ่มและก็หนึบนั่นเองตัว ยางอะไหล่มันก็จะเป็นล้อกระทะขนาดสิบเจ็ดนิ้วนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาดูด้านท้ายกันบ้างนะด้านท้ายก็โอ้นี่ กันชนท้ายมันมีมาให้นะครับมันถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยมันเป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของตัวเกรด Z เนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวนี้มันจะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับนี่กล้องมองหลังก็เขาเรียกว่ามันช่วยให้เราถอยจอดได้อย่างสบายแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจรุ่นนี้ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีบรอนซ์เงินราคา แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเอาไม่ตัดนะไม่ตัดนะเปิดเปิดดูซิมันหรูไหมมันหรูไหมโอ้โห โอ้อันนี้เบาะนะครับมันก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังลายสปอร์ตใหม่นั่นเองนี่ โอ้โหประตู cab นะครับเจ้าตัวเกรด Z ตัวนี้นะครับประตู cab มันถูกเปิดได้กว้างถึงเก้าสิบองศาพร้อมกับบริเวณ space cab ของเขาที่มีขนาดที่ใหญ่อันนี้พี่ต่ายพยายามปรับเจ้าตัวเก้าอี้นะครับให้มันอยู่ได้ในสถานะที่เฮ้ยมันสามารถใช้งานจริงอ่ะคืออันนี้นั่งได้สบายสุดๆเลยนะท่านี้แล้วก็เราสังเกตดูเลยเฮ้ยมันเอียงมาขนาดนี้เจ้าตัวบริเวณ space cab มันยังไม่ได้ดูแคบขึ้นเลยนะอืมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเลย อันนี้พยายามปรับให้แบบเหมือนการใช้งานจริงนะครับโอ้ไม่ใช่ว่าเลื่อนไปข้างหน้าแล้วหลังตั้งตรงเพื่อให้ cab มันดูกว้างอันนั้นเราจะไม่ทำเราจะไม่ทำเราจะให้ลูกค้าได้เห็นของจริงๆ นี่ นี่นะครับโอ้โหบริเวณ space cab แล้วก็ประตู cab นะครับมันเปิดได้กว้างมากเก้าสิบมากถึงเก้าสิบองศาแล้วก็ตัว space cab ของเขามันมีขนาดที่ใหญ่นะครับมันทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกเอาสัมภาระเข้าไปวางได้อย่างสะดวกนั่นเองแล้วก็ตัวเบาะ cab มีมาให้ตัวยางปูพื้นพี่ต่ายก็จัดให้เรียบร้อยในรุ่นของเกรด Z เกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับแผงประตูเขาก็จะมีการบุนุ่มมาให้ด้วยหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทาตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันจะเป็นสีดำเงานั่นเองหรือว่าเจ้าตัวดำ piano black นั่นแหละดาบด้านข้างประตูมันก็จะเป็นสีเทานะครับตัดมาภายตรงเบาะคู่หน้าอันนี้จริงไม่ต้องตัดแล้วแหละเพราะว่าเราก็เห็นกันไปแล้วนะครับโอ้นี่ โอ้มันมาพร้อมกับเบาะหนังลายสปอร์ตใหม่และที่สำคัญนะครับฝั่งของผู้ขับขี่มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้อันนี้ลายเบาะพี่ต่ายให้ดูโอ้มีเทคโนโลยี Coolmax มาด้วยโหเรียกได้ว่านั่งนี่ก้นไม่แฉะหลังไม่แฉะนะครับโอ้โหไม่ใช่ว่านั่งไปแล้วโอ้ยลุกมาอีกทีก้นนี่ผื่นขึ้นเต็มนะครับแล้วก็หลังนี่โอ้ยแฉะเลยอะไรเงี้ยไม่เบาะตัวนี้ไม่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  <laughs> บางคนบอกไม่อะไรวะ <laughs> อันนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณแผงคอนโซลด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับบุนุ่มอืมมันมีบุนุ่มมาให้เพราะฉะนั้น มันก็นุ่มมากๆอืม มีการเขาเรียกว่ามันจะเดินด้ายสีเทาแล้วก็ระบบความบันเทิงหน้าจอเจ็ดนิ้วมีมาให้แอร์ออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานได้ง่ายตัวเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์อัตโนมัตินะครับแต่ว่าใครชอบสบายมาตัวนี้เลยมีโหมดเกียร์ธรรมดาให้ด้วยนะกุญแจเป็นรีโมทนะครับพร้อม Immobilizer แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มด้วยหนัง ทรงมันสปอร์ตมากๆนะเออมันมีแค่สามก้านแค่นั้นเอง ตัวนี้มันก็จะสามารถควบคุมความเร็วของตัวรถได้จากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะควบคุมเครื่องเสียงของตัวรถได้จากพวงมาลัยไปเราไปดูเครื่องยนต์กัน โอ้ สวยน่าใช้นะครับคันนี้ โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่เอ้ยตีสามไม่ได้ต้องตื่นเนี่ย เพราะว่าต้องเตรียมไประยองวันพรุ่งนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะว่า เฮ้ย เครื่องยนต์เนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนกัน ก็อย่างที่พี่ต่ายบอกตั้งแต่หัวคลิปแหละ ว่ามันเป็น หนึ่งจุดเก้า นะ แต่มันเป็น หนึ่งจุดเก้า ที่ไม่ธรรมดา เพราะมันเป็น หนึ่งจุดเก้า ใน generation ที่สองแล้ว มีการปรับ มีการพัฒนาทุกอย่างให้มันมีเสถียรภาพนะครับ ไว้วางใจได้สุดๆเลย ความแข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โอ้ เพราะฉะนั้น โอ้ เหลือๆเหลือๆอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่ต่ายจะเก็บภาพนิ่งมาให้ลูกค้า แล้วก็เตรียมรถไปส่ง เอฟ ซี ที่คูเมือง ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ